ครับพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตกกุ้งครับ มีไผแหน่มาตกกุ้งอ้าวลายนี่บ่ทันได้แล้วบ่ครับนี่ ลายนี่บ่ บ่ได้แล้วบ่ลายนี่ โอ้โห มาพอดีเลย ได้จังหวะพอดีเลย กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
จ้าบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
สวยๆค่ะ
ครับ
บ่บ่ต้องดอกคุณทำ
มามาจากไสก่อนครับตอนนี้
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษเนาะอยู่อำเภอ
เอ่อมาอำเภอเมืองจากอำเภอเมือง
อยู่อำเภอเมืองเนาะ
ค่ะ
โอ้มาไกล
อ๋อยมันสู้
จากศรีสะเกษมา สร้างถ่อเครื่องใน
ค่ะ
อืม เป็นไงโอ้โห
เนี่ยค่ะ
ครับ
สวยๆค่ะ
อืมเคยตกกุ้งมาก่อนบ่ครับนี่
เอ่อ เคยรอบนี้รอบที่สอง
รอบที่สองเนาะอ๋อเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเรียนรู้เนาะ
ค่ะ
ครั้งแรกก็วันนั้น
เพิ่งมา
เนาะ
ครั้งแรกวันนั้นมามามาเรียนมาฝึก
โอ้ครั้งแรกแล้วทีนี้ก็ติดใจ
เดี๋ยวนี้ก็ติดใจ
ติดใจติดใจมาอีกครับ
ว่างไม่ได้
เดี๋ยวจะเก็บจะเก็บเสื้อผ้ามากางเต็นท์นอนอยู่นี่แล้ว
ว่างไม่ได้เดี๋ยวจะมากางเต็นท์ค่ะทำแคมปิ้ง
เออ มากางเต็นท์ เมื่อนี้ได้ข่าวว่าอันมียังเตรียม
วันนี้เอ่อ วันนี้มีอ่าเมนูอยู่นะคะเย็นเย็นค่ะ
มีเมนู
เย็นเย็น
ครับ
เย็นเย็นๆน่าจะทำเมนูกุ้งค่ะ
โอ้เยอะๆเมนูกุ้งแล้วตอนกลางวัน
ตอนกลางวันอ่ากระดูกหมูค่ะ ย่างกระดูกหมู
โอ้ อ่าวันแรกมามาดูก่อนวันที่สอง
มื้อเที่ยง
ห่อข้าวมากิน
ค่ะ ห่อข้าวมากิน
วันที่สามอาจจะ
มาตั้งแคมปิ้ง
มาตั้งแคมปิ้งเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ พาท่าน
บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดี
อืม
ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ
โอ้ครับครับ
ถ้าใครอยากมาพักผ่อนเชิญที่นี่ได้เลยค่ะ
อืม อันนี้ก็ฟังครับท่านท่านผู้ แขกที่มา เพิ่นการันตีบ่
ค่ะ
การันตีเนาะ ขอบคุณมากครับ อืมเป็นความสุข
ความสุขอยู่ที่ตัวเราเอง
ครับ ที่เราสร้างขึ้นเนาะ มาที่นี่พาท่านผู้ชมไปเบิ่งทั้งพุ่นครับที่นี่ นี่ เฮาก็มีผู้บริการครับมีผู้บริการ
ครับ สวัสดีครับผม
สิเว้าหยังกับท่านผู้ชมแหน่
อย่างไรก็ฝากไอ้บ่อตกกุ้งบ่อดินมานาเฮาในเด้อครับ เด้อบรรยากาศดีครับ กุ้งเยอะได้กุ้งกับทุกคนแน่นอน ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
อืม ครับครับ เพิ่นเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการตกกุ้งมาก่อนครับที่กรุงเทพ ที่นี่เพิ่นกลับมาอยู่บ้าน ที่ไปเบิ่งทั้งปีกันครับ ก็คณะเดียวกันครับที่มา คณะเฮานี่มาจากคนครับ มาหาคนเนาะตอนนี้กำลังบันทึก บันทึก อ่า YouTube ช่องมานาเฮานะครับ อ่าเบิ่งทุกคนก่อนครับ แล้วทั้งนี้เฮ็ดหยังนะครับนี่
ใส่อาหารนะคะ ตอนนี้มีย่างซี่โครงค่ะ
อ๋อ นี่บ่ที่อ่า คนแรกที่คุยกันเมื่อกี้ว่า อ่า เพิ่นย่างซี่โครง เอ๊ะมันเป็นไปได้บ่ว่า มาตกกุ้งแต่ว่ากิน
หนูกินทุกอย่างกุ้งก็จะกินนะคะ
<laughs> บ่ <laughs> ครับครับ เออ บรรยากาศเป็นไงครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
บรรยากาศด
ชอบีค่ะ ธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติครับ อยู่ถึงจังหวัด
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษอำเภอ
อำเภอเมืองค่ะ
เมืองครับ แล้วก็มาเลือกใส่บรรยากาศของ
ค่ะ
มานาเฮา ขอขอบคุณครับ อ่า นั่งคันนี้ก็นั่งชิวๆ
ที่รู้
<laughs> นั่งชิวๆ อ่า
กองเชียร์
นั่งชิลค่ะให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ คนให้กำลังใจ
ค่ะ
นี่คนตก คนตก เดี๋ยวเบิ่งไกลๆนะครับ คนตก คนตกกุ้ง ต้องระวังให้ดี อย่าเป็นว่าตกน้ำ มาตกกุ้ง <coughs> นั่งอยู่ริมสระครับ บ่ฮู้ว่าได้หลายปานใดเนาะบัดเบิ่งพาท่านผู้ชมเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่ง โอ้ โอ้โห นี่แหละ
ไหม
อะไร
กระชังนู้นหรือเปล่า
โอ้ คือกลายเป็นลูกบอลหมดเหรอ
กระชัง ของโรมันได้เยอะไหม
อืมเป็นไซส์ลูกบอล พูดพูดพูดครับ โอ้โห เยอะเลย อือหือ อ่า
ชอบของว่านใช่ไหม
อ๋อ เมื่อกี้มาจุดแรก ยกพอดี ยกขึ้นพอดีครับ ทางนี้ยกเลยบนเนาะ แล้วทางนี้แหละครับ อ้าวไหน อ้าวยกขึ้นให้ดูหน่อยครับ โอ้ อืม อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ครับ นี่ครับ ยังไง ม่วนบ่ครับ <laughs> เรื่อยๆเนาะ อืม นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ถ้าท่านได้มีโอกาส ก็มาตกกุ้งครับ เพิ่นบอกว่าบรรยากาศดี อ้าวได้ยัง อืม เครื่องการันตีว่า บรรยากาศดี ก็หมายถึงผู้ลูกค้าผู้มาตกกุ้งครับ มาจากหนึ่งจังหวัดศรีสะเกษสอง มาไกลครับ แล้วก็ ตั้งใจมากครับ ตั้งใจมากสังเกตอย่างดี สังเกตจากการเตรียมสัมภาระมา แปลว่าตั้งใจมากเด้นี่ เตรียมเนื้อเตรียมยังไม่ยาก ตั้งแคมป์เห็นเห็นอ่า คนคนแรกเพิ่นบอกว่า มานี้ มานี้เตรียมมากินข้าวปลาตอนกลางวัน บรรยากาศดีๆ เที่ยวต่อไปอาจจะมาตั้งแคมปิ้งว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เชิญครับ นี่ครับ มานำกันทั้งหมดห้าคน อาจจะกลางวันก็มี ทางหมู่บ้านมันมาตกกลับกลับไปแล้ว หมู่บ้านก็มีฝรั่งมา มากับลูกเมียเพิ่น ก็ พอใจครับ เนี่ย นึกว่าบ่ตกทางนี้ก็
มาลักของเพิ่นเล่นค่ะ
อ๋อ
<laughs> ลักเล่นของเพิ่น
อืม
เรียกต้องเรียกว่าเซียนผู้หญิง เลดี้
มีหยังสิ เอ่อ รีวิวฝากท่านผู้ชมนำแน่
บรรยากาศดีเลยค่ะ
อืม
บรรยากาศดีมาก ต้อนรับดีมาก ดูแลดีมาก
โอ้ ขอบคุณมากเหมือนกัน
ค่ะ มาเที่ยวตกกุ้งกันได้จ้า
อืม
มีที่เดียวนะคะบ่อดิน
อืม
ในจังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อ
ทำนู่นทำนี่กินได้ตามสบาย
ใช่
ก็ เราพยายามที่ทำให้ผู้มาตกกุ้งนี่สบายใจที่สุด
จ้า
แล้วก็เป็นกันเองมากที่สุด แล้วก็หากว่าท่านมีอิหยังมาเฮ็ดกับข้าวก็ขอเชิญได้เด้อครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศเรา มีผู้บริการ ที่ใจดีครับเว้าม่วน คุณวสันต์นะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ เบิ่งภาพกว้าง ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามให้ ช่องมานาเฮายูทูบเบอร์ ผู้สูงวัยนะครับ พอซักแม่แก้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ